เอาตองมาแม่จังซั่น
แม่นหยังอีกเนาะว่าซั่นซุมคอมเมนต์
เพิ่งรับรางวัลมาไม่กี่
ตอนนี้มาจังได๋
ก็นำกินเอาไว้เถอะ
นางสาย
คิดผิดเด้อนางหัวโตน่ะ
ยังว่าบ่หิวบ่ถึงหยังจัก
ที่ว่าแม่เป็นมาดังอะไรก็ได้
แม่นั่งนี่บ่
พอบอกแล้วคิดผิดเด้อนางหัวโต
แม่มานั่งนี่มา
ว่านั่งนี่ละ
ไก่งู
ไม่จ่ายตังค์นะ
แล้วก็มาส่งเขามา
ว่าไงครับ
อาหารมื้อแรกของหมอลำ
ชิดชิด
เสร็จแล้วเดินทางไปบุรีรัมย์เลยใช่ไหม
เขาได้หรอเป็นบทแถม
แถมอยู่
แถมค่ะแถมแถมทุกอย่าง
พัดมีกระแถม
ขอบคุณแต่แถม
อันใช้ลานของน้องอันข้าวเหนียวปิ้งไหม
เออคนแถมมาแค่สอง
ถ้าขนาดในอันสั่งแก๊ปเราเห็นคือผมแล้วก็แถม
แม่นครับเอาว่า เอาชื่อน้องแบบว่านี่ซื้อไปให้น้องบอยสิดีใช่เด้อว้ายรถแรกจากแถมเลยจ้า
ที่หลังจากเวลาไปซื้อก็บอกว่าเส้นลงซื้อไว้ซื้อ
ลงชื่อบอย
บ่รับจ้าว่าดิโอ้ยสวยทำว่างามแต่ขอจักตู่เนี่ย
ลงชื่อบอย
ผู้ใดเหตุ
มีตุ่มกับมัน
ขอจักตู่เนี่ย
แจกเมื่อไปอ่ะที่ใส่พระธาตุหน้าดูพี่ตุ่มใส่พี่
คือเป็นสตอรี่ เดี๋ยว เดี๋ยวสิทักพี่ตรง
บอมันเบิดแล้ว
ถ้ามาลืมข่อย ข่อยตรงมีทุกคอลเลกชันดิ
พี่วินนะของมาอีกนั่งอยู่ไกลว่าผมไม่กินเอ้ยนี่แต่แนวกินก็มีได้
ส่วนนี้เราก็เหยียบไปนี่อีกก็ได้นะ
ปา
คือการดูเอาเหยียบไปอีก
ที่บ้าน
มันหัวข้าง มันโคตร คือเป็น
วันนี้เรามาทานข้าวนอกบ้านนะคะ
ส่วนปกติจะกินหัวมัน
นับหัวมันว่างก็บ่มีหัวปลา
หวังอยากไปเท่าตอนนี้ เพราะว่าคันบ่เท่าคันบ่เลี้ยงนี่คือมันสิเบิดอยู่นี่อ้ายมักแบบอันเป็นอันคือจังใส่อัน
กลมๆ
หลังจากเรากลับมาจาก
ก็ตัดออกมาใส่หน่อย
รับรางวัลแล้วแล้วก็มากินข้าวที่บ้านกันวัดกริมค่ะ
ถูกนั่งอยู่งานเดียว